เดี๋ยวหนาวไหม
มากินข้าวทุกคนในค่ำคืน
เคยหยายก่อนก้น
มื้อที่สอง
พอเลยเนาะ
แกงกระหอกนอนนี่เนาะ ให้ซิมบ่
โอ้ย
เอ้ยแม่นอยู่บ่นี่
ทั้งเนื้อมันรู้ลุงกินทั้งเนาะ
อืม แซ่บเลยได้แซ่บแซ่บ
ขาดบ่ ขาดไปเลยบ่ถามเฮ้ยอันชิมไม่ได้คือว่าแซ่บ
มันแซ่บได้อยากให้มันขาดบ่
เนาะ
อ่ะมันแซ่บก็ว่าอยากให้มันขาดมาบอลนี้มีแต่พ่อบอลหมูทุกคน ถือว่าดุดกระจุยกระจายเลยนะแถวนี้ บ่สอดวะ มึงรู้ไหมมันสอด
โอ้ยชอบชอบชอบ
สอดปะ
น่าใช่ไหม
เออเอาไปได้อยู่ กว้างเติบอยู่ ยังเบิ่งรอบๆนะ เพื่อได้อาหารกิน บ่ใช่งูดอก เพื่องูได้อาหารกินนะ อาหารก็เฮาสองคนนี่แหละโอ้นี่เด้ทางขึ้น ปอดเด้อ หินนี่เป็นเรื่องทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องและก็สวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านเบิดสุขุสุคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่บอนนะ มื้อนี้ก็ ออกมาหาลัดแรง เอาเอาเอาไก่ต่อมานำทุกคนมื้อนี้ มากับจีเราสองคนนะ มาฮอดนี่มาพ้อบอนหมูดุดป๊าดพี่ลึกเลยดุดใหม่ๆเลยเด้อ พ่อขี่ผ่านนี่ ขี่หมูเนี่ยใหม่ๆเลยนะ เดี๋ยวเฮากะ สิเลาะต่อไกลนะลงไปพุ่นแหละ ถือว่าหากระต่อข้อแรกมานี่ บ่เข้า เดี๋ยวลงไปพุ่นนะทุกคน ทุกคน <coughs> ตอนนี้เขาก็ยิ่งไกลนะ แม่งอันนี้ก็ต้อมลายเลยมันเลย มันเริ่มบ่ได้ยังเลยมันนี่นะ ป้าตัวเสียดายขนาด อันนี้คือจุดที่เขายิงไก่ บ่เห็นคนจักเส้นเลย บ่ถือบ่ โอ้ย โพดแล้วพี่น้องเอ้ยยิงไก่อลีลอมเลย ไก่แบบชนิดว่า หกเมตรเจ็ดเมตร โอ้ย
ขึ้น
เป็น
มันขึ้นมานี่บ่
ขึ้นมาง่อยนี่นี่ละ มันจะเข้าใส่ไก่ต่อเฮานะ กองกลางวานมานอีกแล้วมื้อนี้แต่ว่าคนบ่มานมื้อนี้ เอาทุกคนถือว่ามื้อนี้ก็ ไก่เฮาก็มานอยู่นะ แต่ว่าเฮาบ่มานมื้อนี้ ตอนนี้ก็มาฮอดที่พักแล้วนะ ยิงไก่ก็บ่ได้ ก็เลยมาก่อน
มา มามาเจอตำหง
อืมทางนี้ก็
หุ้มป้อนแล้วมั้ย
กินตำมะฮุ่ง
เข้ม สีกว่า หวาน เติมตาที่แซ่บนะ ไง ช่วยบ่อยมั้ง
แล้วแซ่บบ่น้ำซ่า บ่แซ่บ
แม่ สีรสชาติ
<laughs> ความจริง <laughs> เด็กน้อยมักจะว่าความจริง
คุณว่าจะตอแหลกินบ่
<laughs> อืม
สามผงซะ
โอ้ดังไฟย่างบ่เนี่ย
เนาะ
เฮ็ดกินมื้อนี้เลยบ่ไก่เนี่ย
จักมีน่าจะ
แต่ว่าลาบกระหอกก็ยังอยู่
น่าจะเปลี่ยนไปฮะ
อืมกระหอกอีกสองโต้เนาะ ตอนนี้กำลังนึ่งข้าว โอ้ ขึ้นได้นะปะ ถือว่ามื้อนี้เฮาไปเนี่ยมาก่อนหมู่เลยบ่มานบ่มานอะไร รู้สึกว่าตัวเองช่วยแล้วก็เริ่มมานะยิ่งไกลใกล้ๆนึงก็บ่ถึกมื้อนี้ อืม มาอยู่นี่แหละ ทางนี้ก็กำลังเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินอยู่ เดี๋ยวเฮาสิไปหาอาบน้ำแล้วก็ไปเลาะเบิ่ง ทาง <coughs> ทางเมน ถ้ามันเป็นตาก็สิได้ไปไปนอนเฝ้ามันมื้อแลง ตอนนี้เฮาก็มาเบิ่งทางอัน เมนแต่ว่ามันค่อนข้างเก่าแล้วมารอบก่อนยังใหม่ๆกว่านี้เลย <coughs> นี่แหละทางก็นำไปตัวนี้ ใบไม้เริ่มทมเลยนะ ไป บ่ไก่มาเลย โอ้โถบ่ไก่เจ้ามันมันนะลีนี่
เนาะ อันนี้ขี้กันถือซื่อๆได้นี่
ก็เลยเอาตัวหนึ่ง
ได้อันนั้น เอออันตัวนั้น
ปอตัวใหญ่อะลี บ่ไก่มันนะลีรอบนี้เนาะ
มากยังอันนี้
มากยังอันนี้เบิ่งเนาะ
มากอันนี้แหละยิ่งอันอันเอาได้เนี่ย
ก็ห้องนะ
อันยิ่งกระห้องตัวที่
อื
เอิงมานะ
สองเด้ตกลงมาเพิ่นแล่นเลย
ม บ่เคยเห็นเนาะมาขี่ช้างบ่นี่นะ
มากยัง
อืม
ห้อยตุลุตะแลนอยู่
โอ้ยในเครือบ่
บ่เป็นกก
อืม
ก็หอกเขาดุดีบ่มา
กำลังบ่
มากันนี่แหละ
เออ
มากันนี่มันเก่านะ
ต้องถามตาแอด
ถือว่าบ่มีไผฮู้แล้ว
เดี๋ยวไปเบิ้ง
ถือว่าหาก็เคยเห็นนี่ก็
อันนี้เอา เออเอามาที่มันหล่นมาให้เบิ้งอันนี้ฮะ
เออแต่ว่ามักยังหอยตะลุนตะเลนน่ะหลายอยู่
แข็ง
ได้ยังได้
ว่าหมดแข็งเลย
โอ้ ถือว่า พาไปแหกหมานมือเช้านี่หมานเลยเนาะ
มันเลย เอา คัน บ่ได้เปิดแล้วมันก็มันเลยแล้วต่อไปก็มันคือเก่า
เออ เออเอามานเรื่อยๆบัดนี้แต่ว่าคอยช่วยมื้อนี้
มันเลย นั่นเห็นแล้ว
ยิงไก่ใกล้ๆนึงไปเบิ่งห้อยลูกปืนให้มันออกปันกระดง
นะ
ถามบักจิรอเบิ่งโลด
โอ้โห
เห็นมัดถึกตามมันนะ
บ่ได้ซ้ำ
เออบ่ได้
อืม
แต่ว่าถึกอยู่ไก่นะถึกดำเม็ดบ่ตาย
อืม
ยิงใกล้ๆนึง
พ่อมันน้ำนะ
เอาแต่ว่า เดี๋ยวไปเบิ่งว่าเพิ่นเฮ็ดหยังกินมื้อนี้ ทางนี้ก็ยังปิ้งอยู่นะชิ้นหมูเฮา หมูป่า อันนั้นก็ไก่ป่า
กินสินหมูป่า
อืมหมูป่าเลย โอ้
อาบ
แม่บ้านเพิ่นนั้นเฮ็ดกินได้ แม่บ้านของพ่อบ้าน <laughs>
พอเลยเนาะ
แกงกระหอกเนาะนี่เนาะ หึให้ชิมบ่
โอ้ย
เอ้ยแม่นอยู่บ่เด้ อืม แซ่บเลยได้แซ่บแซ่บ
ขาดเลิฟบ่ถามเฮ้ยอันชิมไม่ได้คือว่าแซ่บ
มันแซ่บได้อยากให้มันขาดบ่
เนาะ
อ่ะมันแซ่บก็ว่าอยากให้มันขาด
นกเป้านะเขาคือเขาบอก
แซ่บแล้วโอ้คักอะไรวะ
ตอนแรกบ่
มันมันเป็นห้องดบเชาะอยู่มันเลยอยู่ทหารมัน
เออ
อันหมูบ่หรือพาน
โต
หมู เออ
ขึ้นไปพอดี ได้ยินเสียงอืด อืดอยู่ถ้ามันลงมามันมีลงมัน
เออแสดงว่ามันก็ฮู้โตแล้ว
เมื่อจะทาเลย
หรือว่าจังได
แต่ท่าเลยมันมันอยู่ในห้องโตสองโตแล้วดูดหากิน
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวมื้อแรงซะ
ถือว่า จังได๋ก็ยาเพิ่นเจอเองแล้วบัดนี้
เออเพิ่นเจอเอง
บ่ได้แนวเว้านึง แต่เก่าไปหมูไปเจอ
มันอยู่โดบ
ไปหาแต่พวกบ่เป็นตา
มื้อนี้ไปหาพวกเป็นตาแล้วบัดนี้
อยู่คือ
เออ
ประมาณสิบเมตร
เออเอาเพิ่นเจอเพิ่นเจอเองเลยได้มื้อนี้
เยี่ยมหานั่นเลย
ปกติมีแต่เฮากับบ่บอลเจอ
มันมันบังโพดบ่บังอุ่มบังโพน
มันบังมันบังห้องได้ห้องมันโดบเชาะได้มันไปอยู่ใช่มองโดบเชาะ
เยี่ยมบ่เห็น
เยี่ยมมันละเห็นแต่ฟังมันสูงบัดนี้
แล้วเข้าไปหามันบ่
เฮาก็
เข้าบ่ได้
ครับนึงเฮาได้น้อยเดียวนึงพอดีมันลุก มันลุกตะนอน
จิแม่นได้กินหมดเลยได้
ขึ้นมันล่มเลยมันล่มสูงประมาณสามโมง
ได้บ่ได้เนาะ
เอาเดี๋ยวกินข้าวกันบัดนี้
กินข้าวแล้วอัน
กินข้าวนะ
มามากินข้าวแรงเหมือนกันพี่น้อง
มามา อะไรที่แม่น
เจ้าของก็ต่อมาเดี๋ยวเล่า
มากินข้าวกินข้าวทุกคนบัดนี้ เอายับยับเข้าใกล้ๆเด้อ จิรอยับเข้าเด้อ
เด้อเฮ็ดเห็นยาว
เบิ้ง
บ่นิวเพิ่น ได้ไก่มื้อนี้บ่อยากกินข้าวเลย
ห้ามเลย
<laughs>
มันอิ่มเลยนะ
เอามีแต่เอาหัวเข่าตั้งเอานั่งตีตะหมาดนี่เต็มเลยได้นี่นะเอามากินข้าวทุกคนในค่ำคืนมื้อที่สองมื้อนี้เป็นมื้อที่สองมาแซ่บๆนำกันแกงกระหอกนี่แซ่บอะไรได้แซ่บอะไรอร่อยได้เนี่ย
ใช้ย้อง
อยากกิน
เลย
บ่แซ่บอะไร
อยากกินไปในเติงเลยแต่บ่ได้กินนะแกงสารใส่กับสาร
วิญญาณสาร
สารบอกยังหน่อย
แกงสาร
คันมันยิ่งบ่มา
แกงเซมอได้มีสารนำแซ่บอะไรมันเนี่ยจักจีวันอะไร
มืออื่นก็ยัง
มาแล้วสององค์นั้นนอนอันนี้นะนางเอา
ร้านอยู่นะ
อันนี้ก็ขนอนอีกมันกะอีน้านอน
แกงปลาล้อมืออื่นไม่ได้เละแล้ว
อ่ะคนเดี๋ยวขออนุญาตกินข้าวนะกินข้าวแล้วแล้วก็เดี๋ยวปรึกษาหารือกันว่าสิไปทางใดต่อไปการหรือว่าจีนอนตัวนี้แล้วแซ่บอะไรเนาะไปกระยานมันนะปลาตัวจำมาเนี่ยบัดยังมืดเลยเด้ยังสะหัว
กินแล้วโหมันจะเอาลงถึง
แบบนี้
ทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องและก็สบายดีท่านผู้ชมทางบ้านเบิร์ดสุขุสุขคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบอบอนในยามเช้าๆนะ ตอนนี้ห้าโมงแล้วคือว่าแจ้งแล้วอยู่ด่านแต่ว่าอยู่ในดงนี่ยังมืดๆในจังหน่อยไรบ่ไกลบ่ไปนำบ่มันนี่
ไปคนละทางเลย
มื้อนี้ไปคนละทางกับบ่ไกล
ไปไปกับบ่อนขี้ช่วย
โอ้โหถ้าไปแหกมานเลยได้เจ้าได้พาไปแหกมานเมื่อวานนี่ไปผู้เดียวเลยบัดนี้
เออ
จังไดก็มานแล้วแหละ
จะน้อยเจ้าสิพึ่งบารมีค่อย
เจ็ด
บารมีเพิ่งบารมีมีได้ฮะนะ
อ่ะแล้วพาแนดได้ไปทางไหนลงไป
แต่กูมาให้ละ
อืม
ตอนบ่ายยังเอาไก่ไปนะ
เดี๋ยวไป
บางทีก็
เผาคุมให้
บางทีก็บ่ถือ
ส่วนเฮานี่สิต่อไก่ได้มื้อนี้ได้จังได้กลับไปเบิ่งน้ำกันทุกคนเลยลองจับไก่เบิ่งก่อนมื้อนี้กระหอกนี่ปล่อยให้เบ้าไก่เพิ่นส่วนเฮานี่สิไปหาต่อไก่เพราะว่าเมื่อวานนี่สอนวิชาจับกระหอกให้เพิ่นแล้วบ่ไก่เพิ่นมานไปบ่ได้ก็มานแล้วบัดนี้
ผู้เดียวก็ได้แล้วเนาะ
ไปผู้เดียวก็ได้กระหอกนะแต่เก่านะไปก็บ่เคยได้นะ
ลงทางดีบ่เดี๋ยวได้สอนในที่คือจำ
อ่ะเดี๋ยวเฮาก็พุ่นละสิลงไปทางหุบเหวตัวพุ่นเปลี่ยนหลักการแหน่ไปหาต่อไก่มื้อนี้ไปติดตามเบิ่งนำกันทุกคน เอาทุกคนเมื่อกี้นี้ไล่กระหอกบ่ได้ซับของเครือ เห็นแล้วจิรอ บ่เห็นวะ
มันเห็นเห็นมันโตแล่น
เฮาแล่นไปเมื่อกี้ของเครือกันล่ม เอาทุกคนเดี๋ยวเฮาไปหา เดี๋ยวสิพาไปหาเลาะต่อไก่ก่อนมานี่ มาอยากต่อไก่นี่นี่ก็พ่อกระหอกให้เลือกก็เลยเลือกกระหอกแต่ก็บ่ได้ซ้ำนะเดี๋ยวไปต่อบาดนี้ มีแต่น้ำ มื้อนี้ มากับจิรอสองคนทุกคน มากับจิรอ พากันมา ลงหุบเหวตัวนี้ เอ้า ลงมานี่ประเห็นทาง โว้ย หนักทาง
ย่างตามทางแล้วก็
โอ้ย ทางเลยวะ คือมีทางวะ นะ โอ้ยไก่ขันอยู่เพียมทางนี้ โอ้ย ถือว่าพากันบุป่าฝ่าดงเข้ามาเจอทางทุกคนเลย เลาะลงไปคนนี้ หาต่อ ว้าทุกคน ไม่เปื่อยลำนี่โคตรยาวเลยนะ ประมาณสิบห้าเมตร ไม่ไม่เปื่อยลำเลย
ก็มาให้
อันนี้กกย่างที่นี่
ก็ย่าง
ย่าง จักเสียงอย่างนะทุกคน เสียงแปลกๆว่ะ ตอนนี้เราเดินทางมาก็ฮอดแหล่งน้ำเลยทุกคนเลยก็เลย ล้างหน้าล้างตาก่อน ถือว่ามื้อนี้ยังบ่ได้ยังเลยเนาะ มากับจีรอสองคนเลาะจนว่า จักที่ว่าไก่ว่าไก่ซำไดปักใกล้ๆนึงนะ บ่ได้ยังสองคนเฮา ปอเด้อ มาฮอดถ้ำทุกคน ถ้ำบักใหญ่นึงหินสองอันสามอัน แต่ว่าทางเทิงนี่ขึ้นไปนี่เป็นด่านบนเฮาลงมานะ
มันโตลงมา
อืม ปอเด้อทุกคนนะ โหดหายอีหลีนี่นะ เด้อ
สร้าง
ไปได้อยู่ปะ
ได้
เชื่อ ไปจิรอน้ำนาเลย เบิ่งว่าจิรอสิไปได้ใกล้ซำเด้อ ปอตัว นะทุกคน เดินลงไปนะ โอ้
หมดตัวนี้เลยเนาะ
ใช่ทาง ไปไปได้อยู่วะ ไปได้อยู่วะโอ้ ดีลมกระโตเลยระวังนะงูเหลือมลาบนะ แงบของเรียบร้อยแล้ว โอ้ตัว
ดูดิ
ฮะ ไปได้อยู่บ่ ไป ใช้ขึ้นนี่บ่
ขึ้นต่อขึ้น
เอาขึ้นให้เบิ่งเนาะ ขึ้นได้อยู่บ่ หืม
ได้แล้วเห็น
ขึ้นได้ก็ขึ้นขึ้นบ่ได้ก็ขึ้น ไป
ขึ้นนี่บ่
จังไร บ่ได้อยู่บ่ล่ะ โอ้สูงเลยทุกคนเลย ประมาณ เจ็ดแปดสิบ เมตรพุ่นแหละ
ไป
เบียงเบียงขึ้นนี่ล่ะ ด่านที่สองที่สามก็ว่าไปทุกคนเลย โอ้ยังบักชุกๆนึง ยังบ่เห็นตะเวนพูนต้องเงยขึ้นชุกๆแล้วจึงเห็น
ทับ
ฮะ ทำก็ทำแล้วเขาทำแล้ว
ขึ้นมา
เก่งอะลีจิรอเนี่ย ขึ้นมาก่อน อ้าเด้อ ลึกอะลีทุกคนเลยบุก มันยากบางทีว่ามันเป็นหินก้อนเดียวนี่แหละ มันนี่เป็นธรรม มึงเนาะห่อนอยู่วะฟัง เข้าไป โอ้ตัว
รอดนะ
บ่สอดวะ มึงรู้ไหมมันสอด
โอ้ชอบชอบชอบ
สอดปะ
เออเออน่าใช่ไหม
เออเอาไปได้อยู่ กว้างเติบอยู่ ยังเบิ่งรอบๆนะเพื่อได้อาหารกินบ่ใช่งูดอกเพื่องูได้อาหารกินนะอาหารก็เฮาสองคนนี่แหละโอ้นี่เด้ทางขึ้นปอดเด้อหินนี่ไปลึกเลยไปโอ้ทุกคนเบิ่งปู
โอ้
ขึ้นได้บ่จิรอ
ได้
เออไป
ถึงนี้สำนี้ประมาณสำนี้มันก็เป็นกระพักมันขึ้นไป
เออใครจะขึ้นได้เนาะป่าโถเออใครจะมีแต่พักอันนี้เป็นพักให้จับนะ
โอ้พักเป็นไปเลย
เอาใครอยากมาก็มาโลดเด้อเถื่อหน้าเชื่อบ่มาแล้วนี่ <laughs> โหดเลยนี่
โอ้ตั้งแต่นี้เป็นโหด
ทางเทิงแห้งโหดโธ่มึงพุ่นนะทางลุมนะปาดปาดโธ่โอ้หมดจีแล้ว
นะเราก็ขึ้นทางนั้นจับคือ
เออนี่ทางนี้ก็มีมีสองทางให้เลือกพูนทุกคนบักชุงๆหนึ่งนะบอลหาจะขึ้นไปอีกกับบักชุงๆหนึ่งเอ้าอย่างไรกับผู้แหละถ้าเจอกันอยู่เทิงผู้เดี๋ยวไปเบิ่งน้ำกันอยู่เทิงด่านผู้แหละหาทางขึ้นก่อนตอนนี้ขึ้นมาฮอดแล้วทุกคนตอนนี้ก็ขึ้นมาฮอดขึ้นจากนาผาเลยนะโอ้บักชุงๆหนึ่งบอลเฮาขึ้นนะสูงแล้วก็สั้นนะมันนี่ก็สิได้เลาะเมื่อแล้วเบิ่งจิรอนี่คือสิธรรมดาอยู่นะแต่ว่าเฮานี่บ่ธรรมดาแล้วเมื่อยขนาดทุกคนเลยตอนนี้เฮาก็มาไกลจากฮอดอันแคมแล้วแหละไกลเติบแต่ว่ามาเจอถ้ำอีกถ้ำหนึ่งฮะตัวเลือกคัก
ตัวนี้ตัวนี้
ฮะถ้ำบ่นะกะเป็นอะไรโอ้ถ้ำยังรอดเลยเป็นหูดิแต่ว่าตัวนี้นะเอาไปต้องมากินน้ำแล้วนี่นี่ทุกคนตัวนี้คักกะลิตัวนี้นะมีทางลงได้ทางลงไปกินน้ำโอ้ทำนะกว้างโอ้เขียดกระลายไปกินแล้วโอ้คักกะลีทุกคนเลยนี่แหล่งน้ำ เขียดก็อยู่ในลายนะเขียด โอ้น้ำใส พุ่น เขียด นะ โอเคทุกคนเลยมื้อนี้กับบ่มีหยังหลายถือว่าเลาะไปเลาะมาตั้งแต่ว่านเลยนะ คลิปนี้ก็ได้ต่อกัน ตั้งแต่เมื่อวานนี้เฮาก็บ่ได้มานแต่ว่าเดี๋ยวเฮาเมื่อหาเลาะเบิ่งทีมงานแต่ละคนพู้นแหละว่าไผสิมานมื้อนี้ สำหรับเฮานี่ช่วยขนาดนะไปกับกิโลมื้อ แบบว่าบ่พอเลยไกลกะ บ่เจอโตเลย
โอ้ ไปแล้วนั่นนะ
เครียดป้อตกกับกำอยู่ เดี๋ยวมาหลายก็ดอกตอนนี้ก็มาฮอดแคมป์หรือว่าฮอดที่พักแล้วแต่ว่า ทีมงานแต่ละคนก็ไปอันลงไปหากินป่ามันนะ ยังแต่ชื่อยังวะ ยังแต่เชียงทอง เผาแคมป์ แล้วก็เขากันยังบ่ได้นึ่งนะมาแล้วก็นึ่งข้าวกันเฮา
โอ้ไม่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 
เดี๋ยวนึ่งข้าวแล้วก็จังกินข้าวเพราะว่า เขาเจ้าจงไว้ให้อยู่แกงแกงไก่ไก่ป่านะนี่เด้ แล้วเฮาก็ เฮาก็แบ่งกันไว้ให้ คาบานิวอีกหน่อยนึงนี่เด้ ส่วนเฮากันนี่แหละเดี๋ยวนึ่งข้าวก่อนกินข้าว นึ่งข้าวก่อนจึงได้กินเพราะว่าข้าวเขาเจ้าเอาไปกินป่ามื้อนะ เขาเจ้ามาข้าวไว้ให้หนึ่ง อ้ายเมื่อยทุกคนเลย นี่ก็ข้าวบานิวก็มาเลยก็บ่ได้ยังนะมากินข้าวบานนี่ โอ้ ลาลอยไปหมดเลย อือช่วยไว้ได้กิโลข้าวนะ กิน
อิ่มแล้ว
กินข้าวกันทุกคนเลย แกงไก่ มานะ